ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up และวันนี้เรามาลองขับคันนี้กันครับ zeekr เจ็ด X ทั้งในรุ่น Long Range นะครับ Rear Wheel Drive แล้วก็คันนี้ Performance All Wheel Drive นะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะว่าสเปคแล้วก็ออปชันต่างๆของทั้ง สอง รุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ ไลค์ Subscribe แล้วเดี๋ยววันนี้ได้ลองขับกันด้วยครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมราคาเป็นที่เรียบร้อยสักทีนะครับสำหรับ zeekr เจ็ด X ครับ เอส ยู วี ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตอนแรกบอกว่ามี สอง รุ่นย่อยก็คือรุ่น Long Range นะครับและรุ่น Performance ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ในวันที่เราไปทดสอบกันนะครับได้ลองทั้ง สอง รุ่นนี้แล้วก็ต้องบอกว่าประทับใจเป็นอย่างมาก แต่ต้องขออภัยทุกท่านนิดนึงเพราะว่า footage หายนะครับตอนที่ลองขับเดี๋ยว Ken มาเล่า feeling ให้ฟังแล้วกัน เราไปดูราคาเนาะแล้วก็สเปคเบื้องต้นของแต่ละรุ่นกันก่อนดีกว่าครับสำหรับราคาจำหน่ายครับ zeekr เจ็ด X รุ่น Performance All Wheel Drive หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาพร้อมกับไฟหน้า Stargate ล้อแม็กที่ใหญ่ขึ้น คาลิเปอร์เบรกที่เป็นแบบ สี่ pot นะครับ และสมรรถนะที่แรงจัดจ้าน รวมถึงช่วงล่างที่เป็นแบบถุงลมมาในสไตล์นุ่มเนียนนะครับ ไม่โยนไม่โคลงเลย อันนี้ถือว่าทำมาได้ประทับใจมาก รุ่นกลางครับที่ตอนแรกเนี่ยจะเป็นตัวเริ่มนะครับ คือ zeekr เจ็ด X Long Range ขับหลังครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รุ่นนี้เนี่ยช่วงล่างก็จะไม่เป็นถุงลมนะ ด้านหน้า Double Wishbone นะครับ ด้านหลังก็เป็น Multi Link อิสระนะครับ มอเตอร์ขับหลังแต่ได้ range การใช้งานที่ไกล เจ็ดร้อย กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ใช้จริงก็อาจจะอยู่แบบ ห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบ อะไรประมาณนี้ไว้มีโอกาสค่อยมาลองกันดูนะครับว่า Long Range ขับหลังคันนี้จะขับได้ไกลแค่ไหน แต่ที่ต้องบอกคือ feeling เขาต่างกันเลยนะ แบตใหญ่เท่ากันนะครับ แต่พละกำลังต่างกันไม่มีช่วงล่างที่เป็นถุงลมเนี่ยมันมีความแน่นขึ้น ส่วนตัวผมรู้สึกว่าขับสนุกขึ้น เพราะตัว Performance All Wheel Drive เนี่ยระบบจะช่วยควบคุมเยอะมาก ให้รถนิ่งเยอะมาก เราแกล้งแค่ไหนเนี่ยรถก็จะไม่มีแบบเสียอาการเลยทำได้ดีมากๆ แม้จะในถนนเปียกและหักแรงๆก็ตาม แต่ถ้าเป็นตัว Long Range ครับ Rear Wheel Drive เวลาสลาล่อมแรงๆ เวลา turn โค้งแรงๆ ถนนเปียกจะรู้สึกว่ารถมีเสียอาการเล็กน้อย ให้รู้สึกว่าเออ สนุกแต่ยังมั่นใจอยู่นะครับ ยังปลอดภัยอยู่มากๆเลยเดียวครับ และอีกหนึ่งรุ่นครับที่เปิดตัวมาเซอร์ไพรส์ในการเปิดตัวครั้งนี้พร้อมราคาเลยคือ zeekr เจ็ด X มาแบบ Standard Range ครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห line up นี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าจะมีการเปิดตัวแต่มาแล้วนะครับ ตัวเริ่มล้านสามเก้าเก้าตัวกลาง Long Range ล้านห้าเก้าเก้าและตัวท็อปล้านเจ็ดเก้าเก้าส่วนตัวผมถ้าจะซื้อ Long Range ไปเลยครับล้านห้าเก้าเก้าได้ range การขับไกลสบายใจ ส่วน Standard Range นะครับ ตัวเริ่มของเขาเนี่ยล้านสามเก้าเก้า range การขับขี่เนี่ยจะเหลือราวๆห้าร้อยเกือบเกือบหกร้อย กิโลเมตรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่เล็กลงประมาณ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์อาวจาก หนึ่งร้อย เหลือ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวอันนี้ลักษณะจะคล้ายๆกับทาง MG IM6 เลยครับ ถ้าเทียบกับ MG IM6 แล้วในการขับขี่นะ ตัว long range นะครับ หรือว่าตัว standard range ก็ตามที เทียบกับ MG IM6 ตัว Premium นะครับ หรือว่าตัว long range เนี่ย จะรู้สึกได้ว่า MG IM6 ยังทำได้ดีกว่าในการเก็บตัวความแน่น ความเนียน พวงมาลัยที่เป็นธรรมชาติมากกว่าในส่วนของ zeekr 7X ครับ ที่ถือว่าทำได้ดีแล้ว แต่ถ้าเอาเรื่องความเนียนจริงๆ ความแน่นจริงๆ ความเนียบในการขับขี่จริงๆ MG IM6 ยังทำได้ดีกว่า แต่ถ้าคุณบอกว่าโดยสารครอบครัวเป็นหลักอยากได้ภายในที่ดูโปร่งๆ โล่งๆ หน่อย zeekr 7X ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ราคาคือจุดชี้วัด ศูนย์บริการคือข้อพิจารณาเหมือนกัน เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดสเปคของแต่ละรุ่นกันครับ ได้เห็นราคากันแล้ว คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มิติตัวถังของรถคันนี้ครับ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตรครับ ระยะจากพื้นถึงตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม มิลลิเมตร มีฝังเก็บสัมภาระด้านหน้าขนาด หกสิบหก ลิตรนะครับ ถ้าคุณดูจากมิติตัวถังแล้ว เทียบกับรถอย่าง MG IM6 เนี่ย ต้องบอกว่า MG IM6 มีมิติตัวถังภายนอกที่กว้าง ยาว ใหญ่ ฐานล้อ ยาวกว่าทุกประการครับ เพียงแต่ zeekr 7X เนี่ยเรากลับรู้สึกว่าเขาจัดสรรพื้นที่ภายในได้รู้สึกว่าแบบ เออ มันดูโปร่ง ดูโล่ง ดูใหญ่กว่าครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ในรายละเอียดสเปคไวๆ ของรุ่น Standard Range ใน zeekr 7X ครับ ได้ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ได้หลังคา panoramic มาเลยตั้งแต่ตัวเริ่มนะครับ ล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว เบาะหน้าปรับไฟฟ้าครับ เบาะหลังปรับเอนแบบไฟฟ้า ลำโพง Zeekr Sound สิบ ตำแหน่ง หน้าจอกลางครับ สิบหก นิ้ว สามจุด ห้า เค Mini แอล อี ดี Screen ครับ ประมวลผลด้วยหน่วยประมวลผลของ Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า ครับ มอเตอร์เดี่ยว สี่ร้อยสิบหก แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวครับ ระยะการใช้งาน ห้าร้อยหกสิบหก กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ช่วงล่างด้านหน้า Double Wishbone ด้านหลังเป็น Multi-Link และมี Airbag ครับ เจ็ด ตำแหน่งรอบคัน นั่นหมายความว่าถ้าดูดีไซน์ภายนอกแล้วนะครับ ตัวเริ่มกับตัวกลางเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยครับ นอกจาก sizing ของแบตเตอรี่ครับ ทีนี้เราลองไปดูว่าในตัว Long Range ครับ คุณจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ ขุมกำลังครับ รุ่นขับหลังเนี่ย Long Range นะครับ มอเตอร์ตัวเดียว สี่ร้อยยี่สิบสอง แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบ แปดร้อย วี นะครับ ลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี ความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวครับ ศูนย์ถึงร้อยใน หก วินาทีครับ top speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และ range การใช้งานเคลมไว้มากกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ครับ ตรงนี้ก็จะใกล้กับ MG IM6 Long Range เลยที่เคลม เอ็น อี ดี ซี ไว้ที่ เจ็ด ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนั่นเองครับ Performance All Wheel Drive ครับ มอเตอร์คู่ หกร้อยสี่สิบหก แรงม้า เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตรครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เอ็น เอ็ม ซี แบบ แปดร้อย วี ครับ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ศูนย์ถึงร้อย ใน สามจุดแปด วินาทีครับ Top Speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง range การใช้งานมากกว่า หกร้อย กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ตัวรถครับทั้ง สอง รุ่นชาร์จ เอ ซี แรงสุด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ครับ ดี ซี Fast Charge สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ครับ และสามารถ ดี ซี Fast Charging สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลา สิบสามถึงสิบหก วินาที รวมถึงรองรับการจ่ายไฟ วี ทู แอล สามจุดสาม กิโลวัตต์ด้วย ตั้งแต่รุ่นขับหลังนะครับ คุณจะได้หลังคากระจกแบบ Panoramic Sunroof บาน fix ครับ ประตูแบบ Frameless Door สี่ บานครับ ช่วงล่างในรุ่นขับหลังเนี่ยจะเป็น Double Wishbone นะครับ ด้านหลังเป็น Multi Link ครับ มีม่านหลังคามาให้นะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ล้อขนาด สิบเก้า นิ้วครับ ยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ ครับ ไฟหน้า Active High Beam ครับ มี One Pedal ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า เบาะนั่งปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ แล้วก็ปรับด้านหลังได้ หก ทิศทางสำหรับคู่หน้า มีระบบเป่าลมด้วยที่คู่หน้า แล้วก็เบาะนวดที่คู่หน้าครับ เบาะด้านหลัง หกสิบ สี่สิบ นะครับ ปรับเอนด้วยไฟฟ้า มีกล่องเก็บของเนี่ยใต้เบาะด้านหลังมาให้ สอง ช่อง จะใส่รองเท้าก็ได้นะ พวงมาลัยปรับตำแหน่งด้วยระบบไฟฟ้าครับ หน้าจอเรือนไมล์ สิบสาม นิ้วครับ จอกลางทัชสกรีน แอล อี ดี สามจุดห้า เค ครับ ขนาด สิบหก นิ้ว ประมวลผลด้วยชิป Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า ครับ Apple CarPlay Android Auto และมีหน้าจอแสดงผล Head Up Display ครับ ยิงขึ้นกระจกด้านหน้าขนาด สามสิบหกจุดสองหนึ่ง นิ้วครับ ช่อง ยู เอส บี ซี ของเขาเนี่ยจ่ายไฟ ยี่สิบเจ็ด วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ Wireless Charge มาให้ สอง ตำแหน่ง ลำโพง Zeekr Sound ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งครับ พร้อมลำโพงที่หัวหมอนคู่หน้า ระบบช่วยเหลือ Autonomous Level ทู ครับ กล้องรอบคันเนี่ย สิบสอง ตัว เซ็นเซอร์ สิบสอง ตำแหน่ง มีเรดาร์ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ในรุ่นเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องของ Lane Change Control มาให้ Adaptive Cruise Control Stop and Go กล้องรอบคัน ทรี ดี มาให้ครับ แล้วก็ถุงลมรอบคันเนี่ย เจ็ด ตำแหน่งเลย รุ่นท็อปครับ นอกจากความแรงและการขับเคลื่อนสี่ล้อศูนย์ถึงร้อยใน สามจุดแปด วิแล้วนะครับ ไฟหน้าของเขาจะมาพร้อมกับตัว Stargate Front Light Panel ครับ ที่เปลี่ยนกราฟิกไฟหน้าได้หลากหลายรูปแบบ ช่วงล่างแบบถุงลมครับ Active Air Suspension ล้อฟอร์ดขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ ไซส์ยาง สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด คาลิเปอร์เบรกครับ จะเปลี่ยนเป็นแบบ สี่ pot แล้วก็เป็นคาลิเปอร์เบรกสีส้ม Akebono นะครับ รวมถึงประตูทั้ง สี่ บาน เปิดปิดไฟฟ้า ดูดเดิดเองเนี่ยอัตโนมัติเลยครับ มีม่านบังแดดครับของที่นั่งคู่ด้านหลังมาให้ ซึ่งจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และเบาะภายในครับจะเป็นเบาะหนังแบบ Nappa ด้วย
คันนี้คือ Performance All Wheel Drive นะครับ คันด้านหลังคือ Long Range Rear Wheel Drive ถามว่าแตกต่างกันตรงไหนในการมองเห็นเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ดูยากมากถ้าคุณไม่ได้แบบกรีกรถจริงๆ เพราะว่าโลโก้นี่คือตำแหน่งหนึ่งที่จะดูได้นะครับ ถ้าตัว Rear Wheel Drive เนี่ยขับหลัง Long Range อะโลโก้จะอยู่ด้านบน แล้วก็บริเวณด้านนี้จะเป็นทึบสีดำในขณะที่ตัวท็อปคันนี้ All Wheel Drive จะได้เป็นไฟ Stargate สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็sizing ของล้อแม็ก ล้อแม็ก สิบเก้า นะครับ แล้วก็ตัวท็อปที่เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว รวมถึงภายในเนี่ย ถ้าจะเอาที่จุดดูรู้จริงๆนะ คือประตูไฟฟ้านะครับ กับม่านด้านหลังไฟฟ้า แล้วก็เบาะที่เป็น Nappa กับเบาะสังเคราะห์ อันเนี้ย ดูยากมากๆ แล้วก็จริงๆเนี่ยลูกค้าผมเชื่อว่าถ้ามาจับเนี่ยก็บอกได้ไม่ถูกหรอกว่าอันไหน Nappa อันไหนเบาะหนังสังเคราะห์ เพราะว่าเขาทำออกมาได้ใกล้เคียงกันมากจริงๆครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปลองขับกันดูเนาะ ใช้งานในสนาม แปด speed อาจจะแค่สั้นๆนะครับ รู้ feeling คร่าวๆว่าความนุ่มความกระชับเป็นยังไงช่วงล่างพวงมาลัยในการขับขี่แบบนี้slalom แล้วเป็นยังไงครับ
และต้องกราบขออภัยทุกคนจริงๆนะ อยากพาไปลอง feeling ตอนนั่งในรถจริงๆว่า ความเนียนของระบบช่วยเหลือการขับขี่มันสุดยอดมาก ไม่ว่าจะแกล้งแค่ไหน ไม่ว่าจะหัก tight แค่ไหน หักแคบแค่ไหนเนี่ย ระบบมันเอาอยู่มากๆครับ การันตีได้เลยว่า zeekr เจ็ด X จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความปลอดภัย มีความเนียนของพวงมาลัยในระดับที่ดีครับ มีช่วงล่างและความมั่นใจในการขับขี่ ทั้งนั่งสบาย และมั่นใจในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ดีมากๆครับ สิ่งที่เหลือมาก็คืออัตราเร่งเนาะที่เราลองศูนย์ถึงร้อยครับของรุ่น Long Range และรุ่น Performance ในโหมด Normal กันครับ อย่างที่เล่าไปในช่วงต้นแล้วนะครับ ทั้ง สอง รุ่นเนี่ย Performance All Wheel Drive และ Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยแตกต่างกันหลักๆเลยคือในเรื่องของช่วงล่างถุงลมครับที่ทำให้ตัว Performance เนี่ยมีความนุ่มเนียนมากยิ่งขึ้นครับ ตัวรถเนี่ยมีเสถียรภาพนะครับในการทรงตัวเวลาที่รถเสียอาการที่ดีมากๆครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆทำงานได้เนียนมากๆทั้งคู่ครับ เวลา slalom แรงๆนะครับ เวลาที่เรา turn โค้งแรงๆถนนเปียกเหมือน lane change นะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินบนถนนเปียกเนี่ยมีเสถียรภาพการทรงตัวที่ดีครับ ตัวรถตั้งตรงเนียนมาก การจัดการเรื่องของ traction motor การส่งกำลังเนี่ยเหยียบออกตัวศูนย์ถึงร้อยไม่มีอีดแบบนี้เลยนะครับ ไปแบบแน่นชึบกระชับนะครับไม่มีการส่งแรงสิ้นเปลือง แม้ว่าในถนนเปียกเนี่ยก็ไปแบบเนียนๆเลย เลี้ยวเข้าพุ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 แม่นมากๆ ปลอดภัยมากๆครับ ความเป็นช่วงล่างถุงลมในตัวท็อป ยิ่งทำให้ตัวรถเนี่ยมีเสถียรภาพในการทรงตัวในการยึดเกาะที่ดีมาก แต่ตัว Rear Wheel Drive นะครับ ตัวขับเคลื่อนล้อหลังก็ไม่ได้แย่ครับ ความมั่นใจเนี่ยผมชอบมากกว่าด้วยในความที่รู้สึกว่ารถมันแน่นนะฮะรถมันมีความแน่นที่มากกว่าของช่วงล่าง แล้วก็การที่รถเสียอาการให้เรารู้สึกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตอนนี้รถมีเสียอาการหน่อยๆแล้วเราต้องเบาลงหรือเราต้องแก้อาการเขายังไงเนาะเพราะใน Performance All Wheel Drive เนี่ยรถมันเนียนมันนิ่งมากๆครับ อันนี้ขอชื่นชมเลย
นอกจากที่วันนี้เราได้ลองทางเรียบกันแล้วนะครับ มีได้ขับทางออฟโรดด้วยนะ ไม่น่าเชื่อว่ารถในทรงแบบ City เอส ยู วี คันใหญ่ขนาดนี้นะครับ ที่เราได้ลองในทางออฟโรดเนี่ยจะเป็นตัว Performance All Wheel Drive เนาะ ช่วงล่างถุงลมเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยนะ ดูทรงเหมือนแบบ City เอส ยู วี นะ แต่พอไปลุยออฟโรดที่เป็นแบบเหมือนเข้าเลือกสวนไร่นานะครับ เจอทางชันทางลาดลงน้ำนิดหน่อย ยี่สิบถึงสามสิบ เซนอย่างเงี้ย เฮ้ยมันไปได้ดีว่ะทุกคน คือผมว่าเหมาะมากสำหรับการเป็นรถหนึ่งคันนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยใช้งานในเมืองนะครับในวันธรรมดาไปออฟฟิศไปคุยงานนะครับตามสไตล์ผู้บริหาร แล้วในวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยออกเดินทางนะครับ adventure นิดหน่อยนะอาจจะไปลานแคมปิ้งที่แบบต้องออฟโรดนิดนึง หรือว่าไปท่องเที่ยวเนี่ยกลับบ้านไปดูไร่นะครับไปดูที่ในเรือกสวนไร่นาที่แบบไม่ได้ออฟโรดโหดๆแบบกระบะ อันนี้มันไปได้หมดเลย แล้วช่วงล่างนะครับที่เป็นถุงลมเนี่ยในทางออฟโรดบอกเลยนะว่าด้านหลังนั่งสบายมาก อีกอย่างหนึ่งที่ต้องชื่นชมนะครับในสถานการณ์วันนี้ที่เราได้ขับ ย้ำว่าในข้อจำกัดคือสถานการณ์วันนี้ที่เราได้ขับ ยังไม่ได้ลองขับบนถนนจริงกันยาวๆนะ คือเรื่องของ traction motor นะครับแล้วก็ traction control ที่ทำงานได้เนียนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง on road หรือทาง off road มันตัดแบบกึกคึกคึกคึกนิดเดียวเลย รถไฟฟ้าทุกวันนี้นะครับบางรุ่นบางแบรนด์ที่ออกเปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยเหยียบออกตัวนะครับหรือว่าเจอทางคลื่นหน่อยนึงเนี้ยมันจะฟรีอีดทิ้งเลยอีดทิ้งแบบเนี้ย อันตรายมากเวลาขับขี่บนถนนจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การออกตัวหรือในจังหวะเร่งแซงแต่กับ zeekr เจ็ด X นะครับไม่ว่าจะเป็นขับ สอง Rear Wheel Drive นะครับไม่ว่าจะเป็นขับ สี่ All Wheel Drive Performance เนี่ย ในทางวันนี้คุณจะเห็นว่าแปด Speed อะโค้งมันค่อนข้างที่จะแคบ tight แล้วก็มีจังหวะที่ฉีดน้ำให้มันเปียกมากๆเนี้ยผมพยายามสู้กับรถแกล้งมันโยนพวงมาลัยแรงๆ bump คันเร่งเยอะๆ ยังไงก็ตามทีเสถียรภาพของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการทรงตัวการควบคุมนะครับหรือว่าการส่งกำลังเนี่ยมันไปได้แบบเนียนและก็ smooth มากๆ ซึ่งเรื่องความเนียนความ smooth นะครับเสถียรภาพการทรงตัวพวกนี้ต้องยอมรับว่าในรุ่น Performance All Wheel Drive ทำได้ดีกว่าตัว Long Range All Wheel Drive ที่จะรู้สึกว่ามันมีการเสียอาการมากกว่า มันมีความสนุกการขับขี่มากกว่านะครับถ้าคุณรู้สึกว่ามี budget ที่ต้องเลือกประมาณนึงและอยากจะประหยัดงบ ผมจะบอกว่าขับสองนะครับผมว่าเหลือเฟือเหลือพอสำหรับการใช้งานปกติ ถ้าเป็นผมจะซื้อระหว่าง Performance กับ Long Range ผมซื้อ Long Range เลยเพื่อเอาระยะการใช้งาน เพราะขับ สอง ก็เกินพอแล้วนะครับช่วงล่างเองเขาก็ไม่ได้มาในโทนที่ตึงตังตึงตังอะไรเลย มาเป็นแบบแน่นๆ firm ๆนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าผมอยากได้แบบนุ่มนวลจัดๆเลย โดยสารกับครอบครัวแล้วแบบไม่ว่าสถานการณ์ไหนถนนรูปแบบใด หรือว่าแม้กระทั่งเข้าทางออฟโรดเนี่ยอยากได้แบบนุ่มเนียนนั่งสบายเลย นุ่มเนียนนั่งสบาย ต้องไปช่วงล่างถุงลมใน Performance All Wheel Drive ครับ อันนี้คือความแตกต่างที่ชัดเจนว่า character หนึ่งนะ มอเตอร์แรงขับ สี่ เลยนะครับ แต่ว่าได้ความเนียนได้ความนุ่มของช่วงล่างถุงลมที่มั่นใจด้วย นะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่จำเป็นอยากประหยัดงบ แล้วก็ขับ สอง เพียงพอแล้ว ขับ สอง เลยครับ เหลือเฟือสำหรับการใช้งานแล้วช่วงล่างเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเป็นแบบแน่น ๆ มั่นใจโดยสารยังอยู่ในระดับที่สบายอยู่นั่นเองครับ
ในราคาตัวเริ่มล้านสามเก้าเก้าเนี่ยมันก็แน่นอนครับอยู่ในกลุ่ม ไอ เอ็ม ซิก นะครับหรือว่า SEALION 7 เนี่ยก็ได้นะรุ่นพรีเมียมเคย หนึ่งสองสี่เก้า ก็เคยลดลงมาแล้วแสนหนึ่งนะฮะตัว Performance All Wheel Drive เคยล้านสามเก้าเก้าเก้านะครับก็เคยลดลงมาเหลือล้านสองสี่เก้าเก้าแล้วก็เป็นรถ ซี เอส ยู วี ไฟฟ้าที่ขายดีมากครับแล้วก็เป็นรถในกลุ่ม ซี เอส ยู วี ที่ขายดีอันดับหนึ่งตอนนี้เลยนะในตลาดบ้านเราแซงหน้า ซี อาร์ วี แซงหน้ารถญี่ปุ่นอีกหลายๆรุ่นเลยวันนี้ Zeekr เพิ่มตัวเลือกให้คุณครับด้วย Standard Range Rear Wheel Drive ครับราคาล้านสามเก้าเก้าคุณได้รถที่มีความเป็นเทคมากกว่า XPeng ไอ เอ็ม ซิก zeekr Model Y เหล่านี้คือรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความเป็นเทคโนโลยีครับมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ดีนะครับในขณะที่ SEALION 7 เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าที่ดีไซน์สปอร์ตสวยนะครับ Performance เนี่ยเรียกว่าแรงแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยอาจจะติดนุ่มโยนซะหน่อยคนที่อยากได้รถที่ขับขี่มั่นใจ SEALION 7 เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องนี้ครับแต่เขาจะได้เรื่องของราคาเนาะเรื่องของศูนย์บริการด้วยนะครับแล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยพื้นฐานทั่วไปในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าก็ถือว่ามีนะครับแล้วก็ถือว่าดีแต่ถ้ามองว่าเป็น Tech อี วี นะครับในกลุ่ม ซี เอส ยู วี เนี่ย SEALION 7 ผมว่ายังไม่ได้มีฟังก์ชันหรือว่าการใช้งานที่ล้ำสมัยเท่า Model Y นะครับ XPeng g หก MG IM หก นะครับแล้วก็ zeekr เจ็ด X เนี่ยเขาก็วางตัวเองเป็น ซี เอส ยู วี ที่มี tech เข้ามาเหมือนกันแม้หลายคนอาจจะได้เห็นการใช้งานระบบ Parking ต่างๆแล้วเนาะที่ เจ็ด X เนี่ยยังต้องพัฒนาอีกนะครับจุดนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับการพัฒนาของ zeekr เจ็ด X หลังจากที่ปล่อยมาแล้วเนี่ยจะมี feedback จากลูกค้ายังไงนะครับจะสู้ ไอ เอ็ม ซิก ได้ไหมสู้ XPeng g หก ได้หรือเปล่าครับ
ถ้าคุณรักที่จะซื้อ Zeekr คุณจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่ทำตลาดมาในประเทศไทย Zeekr ยังไม่เคยมีการลดราคา ฉะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าคุณซื้อไปวันนี้นะครับเขาก็ยังจะขายต่อไปในราคานี้อย่างแน่นอนในช่วงปีนี้ปีหน้าไม่มีการปรับลดราคา แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณมองหาความคุ้มค่า อยากได้รถที่กระชับมากขึ้น กระฉับกระเฉงมากกว่า แต่ว่าอรรถประโยชน์ภายในใช้สอยเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกว่ากว้างโปร่งโล่งสบายใหญ่เหมือนกับ zeekr เจ็ด X ครับ มันจะมีอีกหนึ่งตัวเลือกนั่นก็คือ MG IM ซิก ครับที่รุ่น Long Range เนี่ยกำลังจะมาใหม่ อันนี้อยู่ที่คุณเลือกแล้วว่าอยากได้ความคุ้มค่าในออปชันที่เพียงพอพอๆกันขับไกลได้มากกว่าด้วยเพราะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี ในขณะที่ Long Range คันนี้ เจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ เอส ยู วี ที่ในห้องโดยสารกว้างๆจริง อันนี้เป็นข้อได้เปรียบเลย ไอ เอ็ม ซิก อ่ะมันจะเหมือนซีดานที่เป็น crossover อ่ะภายในจะรู้สึกว่ามีความเหมือนนั่งเก๋งซีดานมากกว่า ในขณะที่ zeekr เจ็ด X เนี่ยนั่งปุ๊บจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันคือ เอส ยู วี เลย แตกต่างเลยโปร่งโล่งนั่งสูงกว่านะครับสบายกว่ามีความนุ่มนวลมากกว่า มีความเนียนมากกว่า ในขณะที่ ไอ เอ็ม ซิก เนี่ยจะมาในโทนแบบแน่นๆ กระชับมั่นใจอ่าอันนี้คือ character ที่แตกต่างกันนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ไว้มีโอกาสกับ zeekr เจ็ด X นะครับได้ลงถนนเมื่อไหร่ โดยเฉพาะตัวเริ่มต้น Rear Wheel Drive ขับหลัง Long Range เนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าลงถนนจริง แล้วจะขับได้ไกลมากน้อยแค่ไหนครับ วันนี้ลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ